ในตึกของ chiang kai shek
สวัสดีค่ะ
อ้าว
memorial hall สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกันมาคนละทีม
เห็นไหมครับรถ
นี่นะคะ
รถประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งนะคะ อันนี้คือ ลานกว้าง ไม่ใช่
สวยมากรถ
โถงกว้าง
เราจะพาไปดู costume ดีไหมคะ
ของใช้ของ เชียงไคเชก costume ค่ะ
ทันทีเลย
costume เป็นยังไงคะวันนี้
อันนี้จะเป็นชุดลำลอง
ลำลองรู้ได้ยังไงคะ
ลำลอง
นี่คือชุดอะไรครับ
ลำลอง
ลำลองค่ะ
ลำลอง
อันนั้นเป็นชุดนอนนะ
อ่าน
ตรงไหน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชอชิงค่ะ
นอนถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวก็จะเลือกใส่ตัวนี้คลุม
เราก็มี
เป็นสเวตเตอร์
ถุงมือค่ะ
อืม
เล่นด้วย
อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ ผืนข้างบนนะคะ ไม่ใช่ข้างล่าง ข้างล่างผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้านะคะ
ใช่ค่ะ ลองไปดูชุด
ตัวก็เล็กเนาะ
ออกงานอีกชุดสักชุดสองชุดนะคะ ชุดนี้เป็นชุดทางการค่ะ
ชุดทางการออกงาน
ชุดทางการออกงาน แล้วก็จะเวลานั่งจะเป็นท่านี้
อืม ต่อค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องอิสริยยศติดอิสริยภรณ์
<laughs>
เครื่องแรก
เครื่องราช
อันนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญของของประเทศจีนนะคะ
ซูมเข้าไปนะคะ
ก็จะอยู่ในนี้
นี่นะคะสีทองทอง
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแพนไปบรรยากาศรอบ
มาดูรถชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ๆ รถนะคะ ข้างหน้านะคะ
อันนี้เป็นซีดานนะคะ
ทะเบียนหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหกหกแปด ขอเชิญทุกท่านเล่นได้ตามอัธยาศัย
จะเหมาะสำหรับเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ น้ำหนักก็รวมกันสองตันเนี่ยจะนั่งได้พอดี
อืม
ไม่ใช่สองตันน้ำหนักรถ